และนี่คือพระธาตุกลางแม่น้ำที่หายไป แต่กลับมีคนเห็นแสงประหลาดโผล่ขึ้นทุกปีในวันพระใหญ่ บอกเลยว่า แม้ร่างจะพัง แต่นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของตำนานพญานาคที่คอยปกปักอยู่ใต้ผืนน้ำ เพราะนี่คือพระธาตุหล้าหนอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำโขงที่จมหายแต่ไม่จางหายจากศรัทธา พระธาตุหล้าหนองสร้างขึ้นในสมัยไหนไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่จากรูปแบบสถาปัตยกรรม เชื่อกันว่าสร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปี แต่เหตุการณ์สุดช็อกเกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เกิดการพังทลายของตลิ่ง น้ำกัดเซาะอย่างหนัก จนพระธาตุทั้งองค์พังลง แล้วจมลงไปในแม่น้ำโขง ฟังดูเหมือนเป็นโศกนาฏกรรมใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่แค่ความเศร้า เพราะต่อมาชาวบ้านกลับพบว่าฐานรากของพระธาตุบางส่วนยังโผล่พ้นน้ำในฤดูแล้ง และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านเล่ากันว่า คืนก่อนวันพระธาตุพัง มีเสียงคล้ายงูยักษ์คำรามอยู่เหนือผิวน้ำ บางคืนเดือนมืด หลายคนอ้างว่าเห็นแสงวาบใต้น้ำ หรือระลอกคลื่นรูปเกลียวคล้ายสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาว่ายวนอยู่รอบพระธาตุ แม้ทุกวันนี้จะไม่มีพระธาตุตั้งตระหง่านให้เห็นชัดเจน แต่พลังศรัทธายังยืนหยัดอยู่กลางสายโขงอย่างไม่มีวันจางหายครับ